สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดดีๆ จากวอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วก็ชาลี มังเกอร์กันนะคะ
ครับผม ซึ่งมาจากช่วงถามตอบในงานประชุม Berkshire Hathaway ปี 2023
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องลงทุนนะ แต่เป็นมุมมองการใช้ชีวิตเลย
น่าสนใจมากครับ
เราจะมากลั่นเอาข้อคิดที่เอาไปใช้ได้จริงกันค่ะ
ครับ
เริ่มจากไอเดียแรกของบัฟเฟตต์ที่ดิฉันว่ามันน่าสนใจมาก คือเขาบอกให้ลองคิดถึงงานศพตัวเองดู
ครับ งานศพ
ใช่ค่ะ แล้วลองเขียนคำไว้อาลัยที่เราอยากให้คนอื่นพูดถึงเราจริงๆอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือให้มองไปข้างหน้าเลย ว่าอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไง
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันช่วยให้เรามองข้ามเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็โฟกัสสิ่งสำคัญจริง ๆ ในระยะยาว
เป็นวิธีคิดที่ทรงพลังดีนะครับ
ค่ะ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย เรื่องสำคัญมากการเงินค่ะ
ครับ
บัฟเฟตต์ย้ำบ่อยๆ เลยว่า ต้องหลีกเลี่ยงความผิดพลาดใหญ่
ความผิดพลาดที่อาจจะทำให้เราเหมือนกับ game over ไปเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ ทั้งในการลงทุนแล้วก็ในชีวิตด้วย หลักๆ เลยนะ คือใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ อันนี้ basic แต่สำคัญ
ครับผม แล้วก็เรื่องหนี้บัตรเครดิตด้วยใช่ไหมครับ ที่ท่านเตือน
ถูกต้องเลยค่ะ หนีให้ห่างเลย ท่านเคยเปรียบเทียบว่าการจ่ายดอกเบี้ยบัตรเครดิตแบบ 12-14%เนี่ย มันเหมือนเราพยายามวิ่งไล่ตามอะไรที่ไม่มีทางทันเลย
ฟังดูเห็นภาพเลยครับ มันเป็นภาระหนักจริง
ก็เป็นหลักคิดที่ตรงไปตรงมาเหมือนที่เบนจามินแฟรงคลินเคยพูดไว้เลยนะคะ
ๆ ครับ แล้วมังเกอร์ก็เสริมได้ดีนะครับ ว่าหลักการง่ายๆ พวกนี้แหละ คือใช้จ่ายน้อยกว่าที่หามา ลงทุนอย่างมีเหตุผล มันช่วยลดความจำเป็นที่เราจะต้องไปพึ่งโชคลงได้เยอะเลยครับ
อือหือ จริงค่ะ
ชีวิตที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินจนนอนไม่หลับเนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากครับทำให้เรามีแรงไปทำอย่างอื่นต่อได้
นอกจากเรื่องเงินแล้ว อีกเรื่องที่ทั้งคู่ให้ความสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ วิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นค่ะ
ครับ เรื่องคนนี่สำคัญไม่แพ้กันเลย
บัฟเฟตต์เล่าคำแนะนำจากทอมเมอร์ฟี่ที่น่าสนใจมาก อันแรกคือ คุณรอไปบอกให้เขาไปลงนรกพรุ่งนี้ก็ได้
ฮ่า ฟังดูแรงนะครับ แต่มีความหมายลึกซึ้ง
ใช่ค่ะ มันคือการเตือนสติให้ยั้งคิดนิดนึง อย่าเพิ่งโพร่งอะไรออกไปทันที โดยเฉพาะสมัยนี้อะไรๆมันก็เร็วไปหมด คำพูดลบยากด้วย
จริงครับ อารมณ์ชั่ววูบนี้อันตรายมาก
แล้วก็มีอีกข้อค่ะ ชมให้เจาะจงชื่อ วิจารณ์ให้พูดรวมๆ
อ๋อ อันนี้ก็นำไปใช้ได้ดีเลยครับ
อย่างถ้าทีมทำดีก็ชมเลยว่าใครเก่งเรื่องไหน แต่ถ้ามีอะไรต้องปรับปรุงก็บอกว่าทีมเราน่าจะต้อง ไม่ใช่ไปชี้ที่คนใดคนหนึ่ง
ครับ เป็นการให้ feedback ที่สร้างสรรค์กว่าเยอะเลย ซึ่งตรงนี้มันก็เชื่อมกับสิ่งที่มังเกอร์พูดชัดเจนเหมือนกันนะ คือเรื่องการหลีกเลี่ยงคนที่เป็นพิษและกิจกรรมที่เป็นพิษ
อ๋อค่ะค่ะ เรื่องคนที่เป็นพิษ
สิ่งที่น่าสนใจคือมังเกอร์จะเน้นเรื่องความเร่งด่วนมาก ท่านบอกว่า ให้ออกห่างจากชีวิตเราไปอย่างรวดเร็ว คือทำเลย
โห เด็ดขาดมาก
ครับ ซึ่งบัฟเฟตก็เห็นด้วยนะ แต่ก็เสริมมานิดนึงว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ทำอย่างมีชั้นเชิงหน่อย
อืม
แต่หัวใจสำคัญเลยคือต้องเอาคนหรือสิ่งที่เป็นพิษพวกนี้ออกไปจากวงจรชีวิตเราให้ได้ครับ
ฟังดูเหมือนจะขัดกันนิด ๆ นะคะ ระหว่างเอาออกไปเร็ว ๆ แบบมังเกอร์ กับทำอย่างมีชั้นเชิงแบบบัฟเฟต
เป็นคำถามที่ดีครับ ผมว่าบัฟเฟตอาจจะมองเรื่องความสัมพันธ์ระยะยาว การรักษา connection ด้วย
ค่ะ
ในขณะที่มังเกอร์อาจจะเน้นว่าพลังงานชีวิตเรามีจำกัดนะ อย่าเสียไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสีย
อืม
บางทีชั้นเชิงที่บัฟเฟตพูดถึงอาจจะหมายถึงการค่อยๆ ลดระดับความสัมพันธ์ลง หรือการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาแต่ไม่เผาสะพาน
อ๋อ ไม่ใช่ตัดฉับทุกกรณี
อาจจะไม่ใช่ทุกกรณีครับ ต้องดูบริบทด้วย แต่หลักใหญ่คือต้องปกป้องพลังงานแล้วก็เส้นทางชีวิตของเราเอง
เข้าใจเลยค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องการเรียนรู้กับคุณธรรมค่ะ
ครับผม อันนี้มังเกอร์ย้ำบ่อยมาก
มังเกอร์บอกว่า พยายามเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็ฝึกอดเปรี้ยวไว้กินหวาน คือรู้จักรอคอยเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
ใช่ครับ การเรียนรู้ตลอดชีวิตนี่มันเชื่อมกลับไปไอเดียเขียนคำไว้อาลัยตอนต้นได้เลยนะ
จริงด้วยค่ะ เพราะมันคือการสร้างตัวตน สร้างชีวิตที่มีความหมาย เติบโตอยู่เรื่อย
แล้วก็มีอีกมุมที่ลึกซึ้งมากที่มังเกอร์เตือน
ๆ ค่ะ
ที่บอกว่าต้องรู้จักวิธีที่คนอื่นใช้หลอกลวง และสำคัญคือต้องไม่ทำเสียเอง
โอ้โห อันนี้คมมากครับ มันคือแก่นของความซื่อสัตย์เลยนะ
ใช่ครับ ความซื่อสัตย์ความมีคุณธรรมซึ่งเป็นรากฐานของความสำเร็จจริง ๆ ที่ยั่งยืนไม่ใช่แค่ฉลาดอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่ความฉลาดทางปัญญาอย่างเดียว แต่ต้องมีความซื่อตรงด้วย
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ข้อคิดเหล่านี้เหมือนเป็นเข็มทิศชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะผม ทั้งเรื่องวินัยการเงิน การเลือกคบคน การมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างมีสติ
การไม่หยุดเรียนรู้แล้วก็การยึดมั่นในคุณธรรม ความซื่อสัตย์
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะครับ จากเรื่องคนที่เป็นพิษที่เราคุยกัน
ค่ะ ที่มังเกอร์บอกให้ตัดออกไปเร็วๆ แต่บัฟเฟตก็เสริมเรื่องชั้นเชิง ความเมตตา
ค่ะ
ในชีวิตจริงเวลาเราเจอคนที่แบบพฤติกรรมมันก้ำกึ่ง หรือความสัมพันธ์มันซับซ้อน แยกยากว่านี่เป็นพิษหรือแค่เขามีปัญหา
อืม เป็นไปได้บ่อยๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เราจะหาจุดสมดุลยังไงระหว่างความเด็ดขาดเพื่อปกป้องตัวเองแบบมังเกอร์ กับความเข้าอกเข้าใจการใช้ชั้นเชิงแบบบัฟเฟต
นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆ เลย
ครับผม ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้เราลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูเลยครับ